มาใหม่ๆ เราก็จะเอามารีวิวให้ชมให้จับจองนะคะ จากร้านบานเย็นผ้าทอค่ะ ใครอยู่ใกล้อยู่จังหวัดใกล้ๆก็มาเที่ยวหากันได้นะคะ ร้านเราตั้งอยู่บ้านหาดเสี้ยวนะคะ เป็นบ้านที่ทำซิ่นตีนจกกันนะคะ ก็อยู่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะคะ อยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ เจ็ดสิบกิโลใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็มาเที่ยวกันได้มาแวะหากันได้ หรือจะ จับจองแล้วเราส่งทั่วประเทศนะคะ มี เก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ วันนี้เรามีซิ่นลายตะว้าสวยๆมาให้ชมกันนะคะ ก็มีสีที่มันซ้ำกันแต่ว่าเชิงจะไม่ซ้ำนะคะ ดูดีๆนะคะ วันนี้เรามาให้ชมเป็นผืนแรกก่อนนะคะ เป็นซิ่นลายตะว้าสีเหลืองมัสตาร์ดนะคะ สีเหลืองมัสตาร์ด เชิงนี่เราคัดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสวยทุกเชิงนะคะ มีความใกล้ ใกล้เคียงกับงานที่ทำขนเม่นนะคะ จะมีความใกล้เคียงแต่มีความที่แตกต่างกันนะคะ อ่า สีเหลืองมัสตาร์ดนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท มีบริการเก็บเงินปลายทางอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะคะ จับจองกันมาได้เลยค่ะ มาผืนที่สองนะคะ ผืนที่สองนี่เป็นสี ดำทองนะคะ สีดำทองจริงๆแล้วสีนี้สวยมาก ของจริงจะสวยมากๆเลย เขาจะไม่ออกสีดำนะคะ เขาเป็นพื้นสีดำแต่เขาทอสีทอง เพราะฉะนั้นเขาจะมีความเหลือบเหลือบเป็นสีทอง เพราะฉะนั้นมีมิติมากเลย ผืนนี้สวยมาก สีสีออกโทนทองนะคะ แต่มันออกดำๆทองๆแล้วก็เชิงก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ท่านใดชอบแบบไหนก็จับจองกันมานะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท สวยทุกผืนนะคะ อีกผืนหนึ่งสีที่เหมือนกัน อ่า เหมือนกันเลยนะคะ แต่เชิงจะไม่เหมือนกัน อยู่ที่ว่าชอบแบบไหนนะคะ เป็นซิ่นลายตะว้าสีดำทอง ลายตะว้าก็จะออกเป็นอย่างนี้ เป็นลายพื้นบ้านนะคะ ลายพื้นบ้านของท้องถิ่นเลย ทอมือเนี่ยดีอย่างหนึ่งนะคะ งานเขาจะแน่น การทอมือเนี่ยมีเสน่ห์ แต่ทอช้านะคะ นานได้ สีก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ สีก็จะเหมือนกับ อ่า นี่เลยเห็นไหมคะ เหมือนตรงหัวซิ่นนะคะ สวยงามนะคะ สีที่แตกต่างกับเมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้เขาจะเข้มกว่านิดนึง เห็นไหมคะ อืม สีผืนที่แล้ว อ่า ผืนนี้สวยทั้งสองผืนนะคะ มีความ ใกล้เคียงกันค่ะ จะชอบผืนไหนก็จับจองกันผืนนั้นนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ มาสีเขียวนะคะ เป็นสี แม่บ้านหาดเสี้ยว ชาวหาดเสี้ยวชอบใส่กัน นะคะ เวลานุ่งทำกิจกรรมหรือนุ่งโชว์หรือนุ่งลำก็จะใช้สีนี้นะคะ เป็นสีพื้นฐานของชาวบ้านในท้องถิ่นนะคะ เชิงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นงานทอยกดอกนะคะ ไม่ใช่งานจกนะคะ ความโดดเด่นก็จะแตกต่างกัน งานทอยกกับงานจกมือก็จะแตกต่างกัน ถ้าเราเห็นอของจริงอ่ะจะมีความแตกต่างกันเลยนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ อัดผ้ากาวเรียบร้อย เย็บวงเรียบร้อยพร้อมนุ่งนะคะ ท่านใดจะเอาไปตัดสำเร็จก็เอาไปตัดได้เลย เพียงแต่เราแกะตะเข็บ เราแก้ตะเข็บออกก็ใช้ได้นะคะ มาสีดำอีกหนึ่งผืนนะคะ เป็นสีดำทองอีกหนึ่งผืนนะคะ ดำทองนะคะ สีเขายืนสีดำแล้วก็ทอสีทองเขาจะมีความเหลือบๆนะคะ มองอีกสีก็จะเป็นสีดำ มองอีกสีก็จะเป็นออกโทนทอง ของจริงเนี่ยสวยนะคะ แต่มันไม่ขึ้นไฟเนี่ย ของจริงสวยมากนะคะ สีที่ทอผสมอะ เราทอได้เพราะว่าเราทอมือนะคะ ดูตรงเชิงนะคะ เชิงก็จะเข้ากับอ่าปล้องของลายนะคะ สวยงาม สวยงามใส่กับเสื้อสีอะไรก็ได้ ซิ่นลายตะวะของบ้านหาดเสี้ยว อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยเรามีเสน่ห์อยู่แล้วนะคะ งานทอมือเราทอช้า เพราะฉะนั้นจะบอกว่ารอล็อตใหม่ก็รอไปก่อนนะคะ เพราะว่าทอทีนึงก็ นานค่ะกว่าจะได้ แล้วก็พอได้มาก็ไม่ถูกใจอาจจะเชิงอาจจะเปลี่ยนไปนะคะ เพราะแต่ละอย่างแต่ละชิ้นเอามาต่อกันหมดเลยนะคะ ต่อเชิงต่อตัวตัวซิ่นแล้วก็หัวซิ่นนะคะ เพราะฉะนั้นในการในการที่เราจะทำหรือเย็บผืนต่อไปจะไม่เหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นถูกใจก็จับจองกันได้หมดแล้วหมดเลยนะคะ มาอีกผืนหนึ่งเป็นสีแดง แดงเลยนะคะ ท่านใดชอบสีแดงนะคะ แดงนี่เลย ซิ่นลายตะวาบ้านหาดเสี้ยวสีแดง เห็นไหมคะ ลายก็สวยๆ ลายท้องถิ่น ลายตะวาก็คือจะลายแบบนี้เป็นเอกลักษณ์ของเราเลยคือเป็นลายแบบนี้นะคะ ถ้ามาเที่ยวที่อำเภอศรีสัชนาลัยก็จะ พบว่า ซิ่นแบบนี้เป็นเรื่องธรรมดาที่คนในท้องถิ่นใส่กันเยอะมากนะคะ อันนี้เป็นสีแดงนะคะ เชิงก็จะเป็นประมาณนี้ สีแดง หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ท่านใดอยากเก็บเงินปลายทางก็ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะคะ จับจองกันโดย โทรศัพท์มาก็ได้มาจองกับแม่ค้าโดยตรง หรือจะไปชมกันที่ Facebook เพจร้านบานเย็นผ้าทอ นะคะ เราจะมีงาน อ่า ย้อนอดีตศรีสัชนาลัยนะคะ วันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด มาชมกันได้นะคะ ผ้าเราก็จะไปโชว์กันที่งานเหมือนกัน เอาไปจับจองกันได้ใครอยู่ใกล้ไปแวะเที่ยวงานเลยนะคะ แสงสีเสียงของอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะคะ วันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด ค่ะ อ่า มาผืนต่อไปเป็นสีโอโรสนะคะ สีส้มอ่อนๆ สีโอโรสนะคะ ออกส้มอ่อนๆ ส้มอ่อนๆนะคะ ไม่ใช่สีงาช้าง เขาจะออกแนวส้มอ่อนๆนะคะ ส้มอ่อนๆ ไม่รู้จะพลิกยังไงให้มันดูเป็นส้มนะคะ ของจริงเป็นสีส้มอ่อนๆนะคะ นี่เลย ส้มอ่อนๆค่ะ แล้วก็เชิงก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ จับจองกันมาได้ ราคาไม่แพงเลยสำหรับงานอัดกาว แล้วก็เป็นงานทอมือนะคะ มาสองผืนสุดท้ายกันดีกว่านะคะ ก็ยังเป็นสีดำทองอยู่นะคะ สวยงามมาก คลิปนี้เรามีสีดำทองเยอะนะคะ มีเสน่ห์มากเลยนะ ดูใกล้ๆนะคะ แล้วสีดำทองเนี่ยเป็นสีออกเข้มๆ ทำให้เราดูผอมลงนะคะ ทำให้เราดูเหลือตัวเล็กลงนะคะ เชิงก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ สีดำทองสวยๆนะคะ ผ้าร้านเราสวยทุกผืนนะคะ เพราะว่าเราคัดแล้วนะคะ คัดคุณภาพแล้ว แน่นๆทุกผืนแม้กระทั่งเชิง อ่า เชิงตีนจกนี่ก็แน่นๆเลยนะคะ เป็นงานทอยกดอก เพราะฉะนั้นงานทอยกดอกจะเทียบเท่ากับงานจกไม่ได้นะคะ แต่ราคาไปกันได้นะคะ ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ มาผืนสุดท้ายนะคะ เป็นสีส้มอิฐนะคะ เขาเรียกว่าสีส้มอิฐนะคะ สวยงามเป็นผืนสุดท้ายมีผืนเดียวนะคะ เชิงก็จะเป็นออกแนวนี้นะคะ สีส้มอิฐนะคะ สีส้มอิฐนะคะ อัดกาวเรียบร้อย ถูกใจก็จับจองกันมานะคะ ส้มอิฐเป็นผืนสุดท้าย สวยทุกผืนนะคะ สวยทุกผืนคลิปนี้ สวยทุกผืนจับจองกันมาได้ ในราคาเบาๆ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ก็หมดไปแล้วนะคะ อันไหนมีมาใหม่เราก็จะมาหมุนเวียนให้ชมกันนะคะ ก็จับจองกันมาได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ที่สำคัญกดติดตามให้ได้นะคะ อ่า แล้วพบกันในคลิปต่อๆไปนะคะ